สวัสดีครับวันนี้นะครับช่อง YouTube Motobikeworld Mag นะครับ เรายังคงอยู่กับรถจักรยานยนต์ในตำนานของ Yamaha ครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับเห็นไฟหน้า ก็สามารถบอกได้เลยนะ ว่าคันนี้ก็คือ YAMAHA BELLE นะครับ YAMAHA BELLE เครื่องยนต์ตัวนี้ แปดสิบ ซีซี นะครับเป็นรถ ต้องเรียกว่าเป็นรถโมเปกรถโมเปกก็คือรถที่เป็นการผสมกันระหว่าง รถสปอร์ตกับรถครอบครัว ประมาณว่า เอารถครอบครัว มาถอดบังลมออก แล้วหาที่หา อะไรเนี่ยมาครอบหากล่องฟางเนี่ยมาครอบแต่ยามาฮ่าเอง ก็ซึ่งในอดีตสมัยก่อนเนี่ย ก็จะนิยมเอารถครอบครัวเนี่ยมาถอดบังลมออกนะครับแต่ยามาฮ่าก็ได้สร้างรถ ผลิตรถรุ่นนี้ก็คือ YAMAHA BELLE ขึ้นมาเพื่อ ตอบสนองให้กับผู้ใช้โดยตรงเลยนะครับ คันที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ YAMAHA BELLE เนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทางร้านรัตนเภสัชยานยนต์นะครับผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โดยพี่โดยพี่ปราโมทรัตนคองและพี่มะลิรัตนคองได้เอื้อเฟื้อให้เรา ขึ้นมาถ่ายทำเก็บภาพรถในตำนานของยามาฮ่าเป็นพิเศษ รวมถึงในโอกาสที่ยามาฮ่าในประเทศไทยเนี่ยครบรอบ หกสิบ ปีเราก็เลยเก็บภาพรถของยามาฮ่า ในรุ่นที่สร้างชื่อและเป็นรถตำนานมาฝาก แฟนๆได้ชมกัน จะเห็นว่ารถคันนี้นะครับถูกดีไซน์ออกมาให้มีความเป็น รถ สไตล์สปอร์ตสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ
เร่งชีวิตให้แรงเราใจไปด้วยกัน บนเส้นทางที่มันท้าทายให้ใจเต้นแรงอีกครั้ง สู่จุดหมายเดียวกันเร่งออกไปด้วยพลังจะมีเพียงเราเท่านั้น ที่เข้าใจ ที่มั่นใจพอเราผูกพัน
Together จะมีเพียงเราเท่านั้น Forever ที่อยากไปพร้อมกันพุ่งไปให้เกินร้อยไม่ต้องยั้งไม่มีวันจะหวั่นไหวจะเร่งให้เรงสุดใจ Rev your heart.
เมื่อพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ระหว่างเราคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ถึงจุดหมาย ส่งต่อกำลังใจเราจะลุยไปด้วยกันบนเส้นทางสู่เส้นชัย ต้องมั่นใจ ต้องเชื่อใจ เราจะคว้ามัน